ต่อไปก็คือเป็นการถอดเอ่อประกอบนะครับของลิมิตันแปด ลิมิตันพันหนึ่งร้อยนะครับผมขั้นแรกใส่สปริงแหนบนะครับ เรียกผมเรียกว่าสปริงแหนบเพราะว่ามันเหมือนเหมือนแหนบไม้แค่หูขนจักแร้นะครับนี่
<laughs> เอาที่เราเข้าใจนะครับ
ครับ แล้วก็ใส่เข้ากับรูให้มันเข้ากัน ใส่ด้านในแล้วกดไว้นิดนึง ถ้าปืนใช้งานมากก็ให้ เคาะเคาะหน่อยแล้วกัน ของใหม่มันก็ฟิตอย่างนี้นะครับ
ประกอบโดยซอหน่วยครับ ซอหน่วยบ้าปืน ยิงทุกปืนครับ
ก็ใช้มันถูกถูกถูก นั้นนะครับอันนี้คือถ้าเราไม่มีอะไรเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ
ใช้
ค่อยๆเคาะไปนะครับอย่าเคาะแรงเดี๋ยวมันจะหลุด เสร็จแล้ว เราก็ใส่ คือว่า นั่น
ต้องกดไว้ด้วย มันเด้งออก
กดไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
อะไรครับ ต้องประคองไว้ด้วย
ลองเอานิ้วชี้ประคองไว้อีกนะครับ
มันจะดีดออก โอเคเข้าล็อกละ
เราก็ของมันนะครับเราก็ใส่ ชุดคันลังนะครับหรือตัวกดสไลด์นะครับเก็บไว้ดีๆแล้วอย่างมือนี่จับไว้แน่นๆนะครับเดี๋ยวมันจะหลุด นี่ก็เสียบไปครับ ก็ ยางโอริงนะครับสิ่งสำคัญคือใส่ยางโอริงไว้ แล้วก็ข้อ ลืมบอกอีกข้อหนึ่งไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับอย่าให้ร่องนี้มันจะอยู่ ร่องเดียวกันนะครับ ให้ถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ แล้วมันจะยิงไม่ออก ร่องบากนะครับเดี๋ยวจะเห็นร่องบากไหมครับตรงนี้ครับ
อ่าเห็นครับ
นะครับอย่าให้มันอยู่ร่องเดียวกันนะครับ จะยิงไม่ออกเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ใส่ต่อไปก็คือลำกล้อง ลำกล้องเสร็จก็ ต่อด้วยฝาประกับรองมือนะครับ แล้วก็สปริง ด้านลูกนะครับ อาจจะยาวหน่อยพยายามจับ ยัดดีๆ
ยังไม่ใช่
แล้วก็เสียบหัวปิดฝาไว้ครับ อันนี้ปิดแน่นได้ก็ดีนะครับ เพราะมันจะหลวม ทีนี้ก็ใส่หูกวินหน้านะครับ กวินหน้านี่ก็ใช้เป็น ไขควงแบนนะครับ หมุนไป แต่อาจจะใส่ยากนิดนึงตรงนี้เพราะว่ามัน มันจะ ไม่ค่อยเข้าล็อกกับมือคนเท่าไหร่ ต้องกดด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาเช็คมาเช็คนะครับ
เรียบร้อย
ก็ลั่นปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ ครับจบขั้นตอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ